จ่ายสด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท รับซื้อแบงค์หนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่สิบด้านหลังมีรูปรถแบบนี้จ่ายรวมทันที หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทใครมีแบงค์หนึ่งร้อยบาทรุ่นนี้ก่อนใช้หยิบขึ้นมาดูเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปเลยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านครับใครเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่สิบพี่จ๋าฟังนะครับเก่าๆแบบนี้ ก็ขายได้ใครที่มีแบงค์หนึ่งร้อยบาทแบบนี้อยู่ในกระเป๋าครับรบกวนพี่ๆครับใครมีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ใครมีแบงค์ร้อยรุ่นนี้รุ่นนี้เลยต้องบอกเลยนะครับมีรูปม้ามีรูปรถแบบนี้จ่ายรวมทันทีแสนหนึ่งใครดูอยู่ณขณะนี้มีแบงค์ร้อยรุ่นนี้ใครมีพิมพ์มีครับแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยอ่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับวันนี้มาสายนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะสวัสดีน้องธีรพลครับสวัสดีพี่ไพยนต์ครับ เอฟ ซี จากสระบุรีครับสวัสดีพี่มิตรครับ เอฟ ซี จากไต้หวันครับสวัสดีพี่สิริภพหนุ่มครับสวัสดีพี่สุพัฒน์หมื่นพักดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีพี่โอติสวัสดีพี่ไพจิตรครับสวัสดีพี่วินัยครับอ่ะพี่จ๋าใครมีแบงค์ร้อยแบบนี้แสดงตัวหน่อยพี่ฟังนะแสนหนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนี่ด้านหลังจุดสังเกตหลักเลยรุ่นนี้มีรูปรถปรากฏอยู่ที่ด้านหลังเกือบทุกใบ นะครับมีรูปรถปรากฏที่ด้านหลังทุกใบใครดูอยู่มีแบงค์ร้อยรุ่นนี้พลิกหลังมาดูครับมีรถคุณมีสิทธิ์รวย บอกเลยนะครับมีรถคุณมีสิทธิ์รวยใครที่ดูอยู่พี่จ๋ารายงานตัวกับน้องหน่อย